หลายคนคงเคยเห็นแล้วล่ะว่ามันมีอยู่ประเทศหนึ่งที่เป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลก แล้วมันก็มีหนี้แบบล้นล้นไปถึงดาวอังคารเลย ซึ่งคลิปนี้นะ Sai จะมาบอกทุกคนคือจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้หนี้ที่มันเยอะทะลุถึงดาวอังคารของสหรัฐอเมริกาแล้วน่ะเราไม่ต้องไปกังวล เราไม่ต้องเป็นห่วง เราไม่ต้องแบบเฮ้ยอื้ออะอื้ออะมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรยังไง คือ Sai จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าหนี้กองนั้นของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ปัญหาของเขา และดอลลาร์สหรัฐก็จะยังไม่ล้มเพราะอะไร ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตาม Sai Money Monster ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจช่อง Sai Money Monster กับทีมงานเรามาตลอดเลยนะคะ ก็ที่ทุกคนสนับสนุนมา Sai ก็เอาไปซื้อข้อมูล เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น แล้วก็เอาไปให้น้องๆในทีมมากขึ้น เพื่อที่ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็จะได้ผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม พัฒนาคอนเทนต์ให้ได้มากขึ้นมากกว่านี้ เพื่อที่จะเอาความรู้ดีๆ มาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Sai ในการเขียนงานแบบแซบหยดทุกบรรทัดเอาแบบความจริงเน้นๆมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมด้วยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะสนับสนุนเราก็ทางนี้เลยค่ะ QR code นี้ หรือแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Sai ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ เป็นกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณค่ะ อ่ะ มาเริ่มเลย คลิปนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าต่อให้สหรัฐอเมริกาเขาจะเจอสัญญาณว่าเศรษฐกิจมันจะขาลงมันจะดิ่งมันมีแนวโน้มจะเละเทะแค่ไหน คนพูดมาอยู่นั่นแหละว่าจะ recession ทำไมไม่ recession สักทีนึง มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขามีเวทมนต์กลใดเหรอทำไมเขาถึงพยุงประเทศเอาไว้ได้แบบแรงได้เก่งขนาดนี้ ก่อนจะไปว่าเออทำไมสหรัฐอเมริกาหนี้เยอะขนาดนั้นเขาถึงไม่มีปัญหาแล้วทำไมดอลลาร์สหรัฐจะไม่ล้มนะคะ ที่ Sai พูดถึงสัญญาณเศรษฐกิจไม่ดีของสหรัฐอเมริกาตรงนี้ จะมาอัปเดตให้ฟังก่อนว่าเศรษฐกิจไม่ดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันแรงแค่ไหนและมันเยอะขนาดไหนด้วย เริ่มต้นจากนี่เลยนะคะ Congress Budget Office ค่ะ คาดการณ์ว่าปีนี้งบประมาณของสหรัฐอเมริกานะคะ จะติดลบถึง 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นคาดการณ์ที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ โอ้โห คาดการณ์มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ Sai ก็คิดนะคะว่าเฮ้ยจะเอาเงินไปทิ้งที่ไหนเยอะแยะขนาดนี้ ซึ่งคำว่างบประมาณขาดดุลนะคะ มันก็แปลง่ายๆค่ะ เหมือนกับเราขายของแล้วขาดทุน เหมือนกับเราหารายได้ได้ แต่ว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่มากกว่านั้น แต่นี่คือมันไม่ใช่ระดับบุคคลไงคะ มันคือระดับชาติสหรัฐอเมริกาด้วย Sai ก็เลยไปดูที่ชาร์ตของงบประมาณรัฐบาล government budget ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ปรากฏว่านี่เลยค่ะมันรัวมากตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมา government budget ของสหรัฐอเมริกาไม่เคยอยู่ในแดนบวกเลยค่ะ และความแรบรัวยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกาเขาก็ขายของใช่ไหมคือทุกประเทศก็ต้องทำธุรกิจสหรัฐอเมริกาก็ทำธุรกิจ ก็มีการขายของกับโลกใบนี้เหมือนกันแล้ว ปรากฏว่าดุลการค้าของสหรัฐอเมริกานะคะ มันติดลบมาตั้งแต่ปี 1980 รัวปรืดและรัวรัวลงอย่างเดียวไม่พอ มันลงแล้วก็มีแนวโน้มลงลึกลึกลงลึกลงลึกลงไปเรื่อยๆอีกด้วย นึกถึงท่าเต้นแบบว่าไฟช็อตของน้องชิกิต้าใน Money Monster สัญญาณเศรษฐกิจไม่ดีของสหรัฐอเมริกา มีอีกไหมมีอีก ล่าสุดเลยนะคะ ภาคการบริการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออเดอร์ร่วง ร่วงเร็วร่วงแรงแรงที่สุดในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ก็คือดัชนี ISM นะคะ หรือหมายถึงออเดอร์ใหม่ที่สั่งเข้ามานั้นไม่มีดูจากกราฟนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าภาคการบริการของสหรัฐอเมริกานะคะ ISM อยู่แค่ 48.8 ซึ่งมันต่ำกว่า 50 ค่ะ ต่ำกว่า 50 ก็คือไม่ดีนะคะ นั่นหมายความว่าออเดอร์ใหม่ หรือว่าคำสั่งซื้อใหม่สำหรับภาคบริการของสหรัฐอเมริกานั้นมันร่วงค่ะ มันร่วงเร็วร่วงแรงที่สุดในรอบ 4 ปีก็หมายความว่า demand ความต้องการของของสหรัฐอเมริกานั้นมันลดลง มันแย่ยังไงอะเหรอคะ พอพูดว่าภาคบริการนะคะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาอุตสาหกรรมภาคบริการ 70%ของประเทศ มันเป็นปกติค่ะ ของประเทศพัฒนาแล้ว ซึ่งเศรษฐกิจเขาก็จะไปทางด้านบริการมากกว่า แล้วถัดลงมาอันนี้ก็คือในส่วนของภาคธุรกิจนะคะ จะเห็นว่าในส่วนของภาคธุรกิจเนี่ยมันก็ลดลงเหมือนกัน ลงมาอยู่ที่ 47.3 ต่ำกว่า 50 อีกแล้วเห็นไหมนั่นก็แปลว่า demand หรือความต้องการซื้อของภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองมันก็ลงเหมือนกันค่ะ ก็คือเงินมันเฟ้อ สินค้ามันราคาแพง แพงมากซะจนผู้บริโภคเนี่ยไม่มีกำลังในการซื้อแล้ว เพราะว่าค่าแรงมันก็ขึ้นไม่ทัน หรือเรียกเป็นภาวะที่ทรายตั้งขึ้นเองนะคะ ว่านี่เรียกว่าภาวะผู้บริโภคถังแตกค่ะ คือเงินเฟ้อของแพงจนกูไม่มีตังค์จะซื้อแล้วอะ demand หรือความต้องการซื้อของมันลดลงแล้วกราฟมันก็เลยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนั้นแหละ มีอีกไหมสัญญาณเศรษฐกิจไม่ดีของสหรัฐอเมริกา มีโห อันนี้คลาสสิกมากรายงานกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาที่มันขึ้นเร็วขึ้นแรง แล้วมันก็ขึ้นมาแบบคงค้างเตออย่างนั้นไม่ลงสักทีบอกจะลงจะลงก็ไม่เห็นลงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา bond yield มันสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ bond yield ก็คือดอกเบี้ยที่พันธบัตรมันจ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะทำให้พันธบัตรตัวที่ออกใหม่นะ ราคามันสูงขึ้น ส่วนพันธบัตรเก่าเนี่ยราคามันตกใช่ป่ะแต่ว่ามันมีบริษัทห้างร้านโดยเฉพาะธนาคารในสหรัฐอเมริกาที่ลงทุนกับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเอาไปเยอะมากๆไงแล้วพอเวลามันผ่านไปดอกเบี้ยมันขึ้น มูลค่าของพันธบัตรที่ธนาคารพวกนี้หรือว่าบริษัทพวกนี้เคยซื้อไว้อะมันร่วง แล้วมันร่วงเยอะด้วย มันก็เลยทำให้เกิดเป็นปรากฏการณ์สินทรัพย์ ก็คือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยราคาตกค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เกิด bank run ได้เลยนะ ยังไง อย่างนี้เลยก็คือ FDIC หรือว่า The Federal Deposit Insurance Corporation นะคะ รายงานว่าธนาคารในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยมูลค่าของพันธบัตรที่ไปลงทุนไว้มันลดลงทำให้เกิดการติดลบทางบัญชีรวมกันธนาคารทางประเทศนะคะมากถึง 517,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งไอ้คำว่าขาดทุนทางบัญชีเนี่ยมันก็คือ unrealized loss นะคะ ก็แปลว่าแค่สินทรัพย์ที่ถืออะราคามันลงเฉยๆ เหมือนแบบถ้าเราซื้อหุ้นแล้วหุ้นเราตกอะหุ้นเราราคาร่วง ก็คือเราขาดทุนทางบัญชีใช่ไหมแต่มันจะไม่ขาดทุนทางบัญชีค่ะ ถ้าเกิดขายออกมามันจะกลายเป็นขาดทุนจริงทันที ซึ่งสถานการณ์ที่จะทำให้ธนาคารพวกนี้เนี่ยจะต้องขายออกมาจริงๆนะคะ ก็คือว่าสินทรัพย์ราคาร่วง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 จนกระทั่งข่าวมันแพร่สะพัดออกไป แล้วมันเกิดมีคนสักกลุ่มนึงเนี่ยตกใจไม่อยากจะฝากเงินเอาไว้กับธนาคารอีกแล้ว เพราะกลัวว่าเฮ้ยสินทรัพย์ของธนาคารมันร่วงลงมาขนาดนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันเอาเงินฝากเอาไว้เดี๋ยวเงินของฉันจะไม่ปลอดภัย ไปถอนออกมาดีกว่า พอมันมีคนนึงถอนนะคะ มันก็จะบอกต่ออีกคนนึงก็จะถอนพอมันเริ่มถอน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 ต่อต่อกันนะคะ มันจะเกิดเป็นภาวะ panic ค่ะวิตกหมู่ขึ้นมา ทันใดนั่นแหละ มันก็เลยจะทำให้ทุกคนนะคะ แห่กันมาถอนเงินออกจากธนาคารค่ะ แล้วธนาคารก็จะจำเป็นที่จะต้องขายสินทรัพย์ ถึงแม้ว่าสินทรัพย์อันนั้นจะขาดทุนก็ตามออกมาจริง ๆ มันจะกลายเป็นการขาดทุนจริง เจ็บจริง เหมือนที่ SVB Silicon Valley อะไรมันล้มไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วสิ่งนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ธนาคารในสหรัฐอเมริกานั้นเกิดการ bank run ล้มระเนระนาดรอบใหม่ได้ค่ะ เฮ้ย มีอีกไหมล่ะ สัญญาเศรษฐกิจไม่ดีของสหรัฐอเมริกา มี อันนี้ถ้าไม่พูดถึงก็คือหลุดความคลาสสิกไปเลยนะคะ ก็คือเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะเราไปดูนาฬิกานี้เลยค่ะ อยู่ที่ 34.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห มันมาเร็วยอดนี้มันเติบโตเร็วมากเลยตบมือ ตบทำไมหนี้สาธารณะก้อนนี้เนี่ยนะคะหนี้ของรัฐบาลเนี่ยมันก็เหมือนหนี้ของประชาชนนั่นแหละค่ะ มันทำให้เศรษฐกิจไม่ดียังไง ก็คิดง่ายๆเลยนะคะว่าเอาหารกันแบบ basic เลยอะประชาชนสหรัฐอเมริกามีทั้งหมด 336 ล้านคนหนี้ 34.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับว่าประชาชนแต่ละคนเนี่ยนะมีหนี้ต่อหัวกันประมาณ100,000 ดอลลาร์สหรัฐตีกลมๆเลยก็น่าจะประมาณ 3.5 ล้านบาท อันนี้ก็ตีกลมๆโดยประมาณนะคร่าวๆ แต่เรื่องจริงมันหารแบบนี้ไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้แปลว่าหนี้ก้อนนี้หนี้สาธารณะก้อนนี้ 34.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจะมาหารเท่า 336 ล้านคนมันไม่ได้ เพราะว่าคนที่มีภาระที่จะต้องจ่ายภาษีจริงๆ มันมีแค่คนที่ทำงานแล้วก็ต้องทำงานถึงเป้าแล้วด้วยใช่ไหมคะ เด็กกับคนชราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เกี่ยว แล้วก็คนที่ไม่มีรายได้เนี่ยก็ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาหนี้ก้อนนี้มาหารกับคนที่เสียภาษีหรือว่า taxpayer จริงๆนะคะ ก็คือจะมีแค่ 129 ล้านคนจาก 366 ล้านคน เท่ากับว่า taxpayer 1 คนนะคะ คนที่จะต้องเสียภาษี 1 คนมีภาระหนี้ไปกับรัฐบาลด้วยเนี่ยอยู่ที่หัวละ 6,952 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ เท่ากับว่า taxpayer 1 คนมีหนี้ถึง 9.3 ล้านบาทค่ะ สัดส่วนหนี้ต่อ GDP ของสหรัฐอเมริกานะมันก็ขึ้นแรงมากๆเลย ก็คือเมื่อปี 2000 เนี่ยสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP มันอยู่แค่ 57.69% แต่ว่าพอมาปีนี้นะคะ สัดส่วนหนี้มันขึ้นไปอยู่ที่ 122.27% ต่อ GDP ค่ะ หมายความว่าคนอเมริกาหาเงินได้100แต่จะต้องจ่ายหนี้ 122 คิดง่ายๆก็คือหนี้ที่มีเนี่ยมันเกินกำลังที่จะจ่ายไหวแล้ว ประมาณนี้ก่อนนะคะ สัญญาณเศรษฐกิจที่ไม่ดีของสหรัฐอเมริกา จริงๆ มันยังมีอีกยิบย่อยเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็คือมีอีกแต่ว่าถ้าจะให้เล่าหมดก็คือจะหมดเวลาทั้งคลิปไปเลย แต่ว่ามาต่อกันดีกว่าค่ะว่า แต่เชื่อไหมว่าต่อให้มีสัญญาณเศรษฐกิจไม่ดีที่ว่ามานี้สหรัฐอเมริกาเขาก็จะไม่ล้มดอลลาร์สหรัฐก็จะไม่ล้มจะไม่ได้เป็นไรค่ะ เพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดันเป็นเงินที่มีdemand มีความต้องการมากที่สุดในโลก ต่อให้ BRICS ที่ประกอบด้วยจีน รัสเซีย บราซิล แอฟริกาใต้ อินเดีย รวมกันนะคะ ที่จะทำการ de-dollarization ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้ก็ยังไม่ได้สามารถที่จะล้มดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะทำไมอะเหรออ่ะดูชาร์ตนี้เลยนะคะ เพราะว่าโลกใบนี้ใช้ดอลลาร์สหรัฐอยู่เกือบ 60%โอเค ในนี้เขาเขียนว่า 59%ใช่ไหมคะ ในขณะที่เงินอันดับ 2 เงินที่มีความต้องการเป็นอันดับ 2 ของโลกคือเงินยูโร มีการใช้อยู่ในโลกใบนี้แค่ 20%ส่วนเงินหยวนที่บอกว่าจะมา de-dollarization เนี่ย มีใช้อยู่ในโลกใบนี้ 3%จะเอาอะไรมาสู้กันหนำซ้ำนะคะ ธนาคารกลางของหลายประเทศซึ่งในข่าวเขียนว่า 73 ประเทศเนี่ยบอกว่าจะลดการเก็บเงินหยวนด้วย เพราะว่าเงินหยวนเนี่ยให้ดอกเบี้ยต่ำก็จะย้ายไปเก็บเงินที่แบบให้ดอกเบี้ยสูง ก็คือน่าจะเก็บเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่ให้ยิวแบบฉ่ำมาก ไม่พอ ดอลลาร์สหรัฐยังถูกใช้เป็น transaction ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าในโลกใบนี้เนี่ยมากถึง 88%นี่คือความท่วมท้นของดอลลาร์สหรัฐต่อดาวเคราะห์ดวงนี้ที่เรียกว่าโลกค่ะ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเล่าย้อนประวัติศาสตร์ให้ฟังนิดนึงนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี 1971 ที่ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันเนี่ยออกมาประกาศว่าต่อไปนี้ดอลลาร์สหรัฐไม่ใช้ทองคำเป็นสินทรัพย์หนุนหลังแล้วนะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะโลกใบนี้ก็ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เป็นเงินสกุลที่เอามาค้ำค่าเงินสกุลอื่นค่ะ แล้วก็เป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในโลกใบนี้ด้วย และสหรัฐเนี่ยแทนที่จะค้ำด้วยทองคำนะคะ แต่กลับค้ำค่าเงินของตัวเองด้วยหนี้แทนค่ะ ซึ่งก็คือบอนด์คือพันธบัตรต่างๆค่ะ และหนี้ที่สหรัฐอเมริกาส่งออกไปทั่วโลกนะคะ หลักๆก็คือหนี้ที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา แล้วเชื่อไหมคะว่าหนี้ที่ส่งออกจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันดันมีพัดยศที่จะทำให้เป็นถึงการค้ำประกันความมั่งคั่งของแต่ละประเทศได้เลยนะ ที่ตอนนี้ประเทศไหนถือความมั่งคั่งชนิดที่เรียกว่าหนี้ของสหรัฐอเมริกาไว้เยอะก็บอกไว้เลยว่า ขาดทุน เพราะในวันนี้นะคะ เมื่อสหรัฐอเมริกามันเริ่มเกิดกลิ่นไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีมันเกิดความยับเกิดขึ้น พันธบัตรมันราคาร่วงลงมาเนี่ยมันไม่ได้ยับแค่คนเดียว มันยับกันไปทั้งโลกค่ะ ใครถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไว้มันก็ร่วงหมดค่ะ ประเทศที่โดนแรงที่สุดเลยก็คือประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไว้มากกว่าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขนาดประเทศที่เทพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาฉ่ำมาต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้นะคะ จากที่เคยมีเกินล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันอ๋อลืมบอกว่าก็คือจีน ตอนนี้นะคะ ต่อให้ลดลงไปเยอะแล้วก็ยังจะต้องโดนผลกระทบจากดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอยู่ค่ะ เพราะว่าจีนเนี่ยเททิ้งยังไงก็ยังเหลือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอยู่มากกว่า 7 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งประเทศอื่นๆก็ถือนะคะ ประเทศไทยก็มีถือเหมือนกันค่ะ แต่ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมสหรัฐอเมริกาไม่เจ๊งอ่ะทำไมเศรษฐกิจเขาถึงไม่เป็นอะไรอ่ะ เพราะคำตอบก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมันยังมีdemand สูงมากจริงๆค่ะ มีความต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐในโลกใบนี้ยังสูงมากจริงๆค่ะ เงินดอลลาร์สหรัฐจะพิมพ์ออกมาเยอะแค่ไหนก็ได้ มันก็ไม่อัดไม่เฟ้ออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา มันส่งออกออกไปได้ เพราะว่ามันมีคนซื้อค่ะ คิดดูนะคะว่าหนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนาฬิกาหนี้เนี่ยมันวิ่งแบบทุกเสี้ยววินาทีเลย มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะสหรัฐอเมริกากู้เก่งอย่างเดียวหรอกค่ะ กู้เก่งอย่างเดียวมันทำไม่ได้ มันจะต้องแปลว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีอะไรดีด้วยถึงสามารถกู้ได้รัวขนาดนี้ นี่ก็คือเป็นเหตุผลเลยนะคะว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่พิมพ์เงินได้ไม่อั้นเพราะดอลลาร์สหรัฐมันขายออกทำไมสหรัฐอเมริกาถึงกู้ได้ไม่อั้นก็เพราะดอลลาร์สหรัฐมันขายออกทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาถึงแจกเงินได้แล้วไม่เป็นไร ก็เพราะว่าดอลลาร์สหรัฐมันขายออกค่ะ
This is not an issue of credit rating. The United States can pay any debt it has because we can always print money.
ดังนั้นนะคะ ต่อให้สหรัฐอเมริกาเขาจะมีสัญญาณเศรษฐกิจที่แย่ขนาดไหน ต่อให้เขาจะมีหนี้สูงล้นฟ้าขนาดไหน ไม่ได้บอกว่าประเทศเศรษฐกิจเขาจะไม่เป็นไรนะ แต่บอกว่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันก็จะยังไม่ล้ม เพราะอะไร ตอบพร้อมกันอีกที เพราะดอลลาร์สหรัฐมันขายออกค่ะ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ถ้าไม่ใช่ด้วยหนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาหมุนในประเทศเหมือนกันนะคะ อย่างตอนที่ประมาณมิถุนายนปีที่แล้วอ่ะที่หนี้มันจะชนเพดานอ่ะแล้วยกเพดานหนี้ไม่ได้ใช่ป่ะเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาคือออกมาดิ้นเลยนะว่าเฮ้ยต้องยกต้องยกเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเงินไม่พอใช้จ่ายไม่มีเงินมาหมุนเวียนในสหรัฐอเมริกา แล้วเดี๋ยวมันจะต้องเกิด government shutdown อันนี้ก็แปลความตีความได้ชัดเจนเลยนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจกำลังเดินด้วยหนี้เงินสดหมุนเวียนในเศรษฐกิจนั้นมาจากหนี้ เพราะฉะนั้นการที่มีหนี้ล้นฟ้าหรือว่ามีนาฬิกาหนี้ที่วิ่งรัวไม่หยุดรายวินาทีแบบนี้ของสหรัฐอเมริกานั้น ไม่ใช่ปัญหาของเขาเลยค่ะ ปัญหาของสหรัฐอเมริกาจะเกิดก็ต่อเมื่อไอ้หนี้ตัวนี้ มันหยุดวิ่งต่างหาก